สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในช่วง Combo Showcase นะครับ วันนี้เราอยู่กับจักรพรรดินโปเลียนครับ เป็น combo แห่งความเกลียดชัง ที่ถ้าคุณยิ่งโดนเกลียดจากหลายชาติมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรวยและยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นครับ มาดูกันที่อันแรกเลยก็ครับก็คือ Memento ครับ Memento นะครับ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรมาครับ ให้ใช้เป็น Military Attribute Point นะครับ เพิ่มค่าทหารแล้วก็ Expansionist นะครับทำให้เราขยายเมืองได้เร็วขึ้น แล้วก็ maintain เมืองได้มากขึ้นนะครับ ส่วนถ้าหากว่าใครมี Memento แจ่มๆ อย่างเช่น ก็แนะนำเป็น Full Case ก็คืออย่างนี้ครับ เป็น Scythian Battle Axe นะครับ ที่ทำให้เราได้รับ Gold per Age ต่อทุกๆ อี เอ็กซ์ พี ที่ไม่รับที่แม่ทัพได้รับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Portrait of Josephine นะครับทำให้ได้รับ Gold per Age ต่อทุกๆผู้นำที่ไม่เป็นมิตรกับเรานะครับ ก็เป็น keyword เดียวกันเลยนะครับ ก็จะทำให้เราได้รับโกมากขึ้นต่อทุกๆผู้นำที่เกลียดเรานั่นเองนะครับผม ส่วนจะเล่นเป็นอารยธรรมอะไร บ้างเรามาดู
Tout ce qu'on est capable de faire, c'est être un homme.
กันทีละยุคแล้วกันนะครับ ในยุคโบราณนะ ครับจริงๆ
Tout ce qu'on voudrait faire,
จะเล่นเป็น เปอร์เซียก็ได้นะถ้าว่าจะไปสายทหารอย่างเต็มข้อนะครับ
c'est être un dieu.
แต่ว่าที่ดีที่สุดนะครับคือมอระยะนั่นเองนะครับผม เพราะว่าราชวงศ์มอระยะเนี่ยจะมี tradition แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มค่า happiness มากมายเลยนะครับทำให้เมืองของเราเนี่ยสามารถ maintain ค่า happiness ได้ไม่ก่อกบฏ ถึงแม้ว่าเราจะยึดครองเมืองได้เกินกว่า settlement limit เราก็จะสามารถแก้ปัญหาด้าน happiness ได้นะครับ ถ้าว่าเราเล่นเป็นมรยะในยุคโบราณนะครับสำหรับยุคสำรวจนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มี combo ที่ตายตัวนะครับ แต่ก็ถ้าให้เลือกนะครับ ผมแนะนำว่าเล่นเป็นนอร์แมนจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่านอร์แมนเนี่ยก็จะมีความสามารถในการมี Unique Building ที่เกี่ยวข้องกับ Happiness เช่นกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วจะเล่นเป็นมองโกเลีย นอร์แมน ซองไฮ หรือว่าสเปนก็ได้หมดเลยครับ ขอแค่เป็นสายทหารนะครับ เพราะว่ามันจะส่งเสริมแนวทางการเล่นของนโปเลียนมากขึ้นนะครับ คือนโปเลียนนะยังไงเราก็ต้องทำสงครามนะครับ เพราะว่าทำสงครามได้เก่งสุดๆนะครับผม ส่วน combo ตัวตึงที่สุดของนโปเลียนที่เหมือนสร้างมาคู่กันเลยครับ คือปรุสเซียนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าปรุสเซียเนี่ยมีความสามารถบรรทัดแรกเลยครับ Unit receive combat strength for every unfriendly or civ relationship นะครับ แปลว่ายิ่งมีผู้นำเกลียดเรามากเท่าไหร่ ยิ่งมีกี่คน unit ของเราก็จะยิ่งได้รับ combat strength มากขึ้นเท่านั้นครับ ยิ่งโดนเกลียดยิ่งรบเก่งนั่นเองนะครับผม ก็เป็น combo กันตรงตัวเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นนโปเลียนโบนัป Emperor นะครับ กับปรัสเซียไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูว่าความจริงโหดขนาดไหน combo เอาไปใช้จริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับ สามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้เลยนะครับ มีทั้งหมด หก ตอนนะครับ แต่ถ้าอยากดูตอนที่เน้นๆก็ดูตอนสุดท้ายก็ได้ครับ บอกได้เลยว่าโหดสุดๆนะครับ ตบตัวไหน one shot kill แทบทุกตัวครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ Combo Showcase นะครับนโปเลียน combo แห่งความเกลียดชังนะครับ ถ้าหากว่าใครไปลองเล่นแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ หรือว่าใครอยากให้สอนแนวทางการเล่นผู้นำคนไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ไว้เจอกันใน Combo Showcase หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ